สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีน ภาพยนตร์จีน แล้วก็ติดตามนะคะเหล่าบรรดาดาราจีนเนาะสำหรับในปีนี้นะคะ Weibo Night Award นะคะก็เพิ่งผ่านไป ซึ่งมันเป็นการมอบรางวัลของปี 2023 นะคะ แต่ว่าจัดงานในปี 2024 ค่ะ ทีนี้ก็มีคนนะคะตั้งข้อสงสัยกันเยอะมากเลยว่าทำไมนะทำไมปีนี้ถึงเป็นคุณหยางจืออีกแล้วที่ได้ Weibo Queen นะคะแล้วทำไมอย่างคุณดินลบานะคะเนี่ยเป็นคำถามที่เขาทำไมต้องจับสองคนนี้มาแบบว่าถามในคำถามเดียวกันนะคะ ก็เพราะว่านะคะคุณดินลบากับคุณหยางจือนั้นถูกจัดเอาไว้ในรุ่นของนางเอกรุ่น 90 เติม S ค่ะ แล้วทั้งคู่นั้นนะคะก็เป็นเหมือนกับว่ามีฐานแฟนคลับที่หนาแน่นมากๆเลยในประเทศจีนนะคะ ไม่ต้องตกใจกันค่ะสำหรับนะคะคำถามนี้ก็มีคนสงสัยอยู่ในใจขมวดคิ้วเยอะ แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะพูดนะคะ เดี๋ยวอดหวานจะพูดให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจธรรมชาติของรางวัลนี้ก่อนนะคะ มาดูที่ชื่องานกันก่อน Weibo Night Award นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันจะต้องโฟกัสอยู่บนแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียของเวยป๋อเพียงอย่างเดียวนะคะของ China นะคะเพื่อนๆ ก็คือใครที่มีแบบว่าการพูดถึงเยอะนะคะ แล้วก็ได้รับกระแสนิยม ซึ่งจะต้องอยู่ในเวยป๋อนะคะ เหมือนกับถ้าเราเปรียบเทียบในไทยเรายกอันไหนดีอย่างในพันทิปแล้วกันเนาะแบบสมมติบางเรื่องดังๆ แต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงเลยในพันทิปเนี้ยทางพันทิปเขาจะมาให้รางวัลไหมก็ไม่ถูกไหมคะ อันนี้ธรรมชาติของเวยป๋อรางวัลในจุดนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเขาดูเฉพาะในแบบว่ามีการปฏิสัมพันธ์กันนะคะ บนเวยป๋อนั้นคับคั่งสุดๆนะคะ ก็จะสกัดออกมาแล้วก็ให้รางวัลนะคะ ทีนี้ค่ะพอคุณหยางจือนะคะได้ประกาศออกมาได้รับรางวัลเว่ยป๋อควีนนะคะ ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 ค่ะ แล้วในขณะที่คุณดิลบานะคะ ก็อยู่ในยุคของนางเอก 90 เหมือนกันกับคุณหยางจือเลย แต่ว่าไม่เคยได้รับรางวัลนี้สักครั้งนะคะ ก็คือเว่ยป๋อควีนเนี่ยก็คือมันเป็นอย่างนี้นะคะ คือเว่ยป๋อเนี่ยจะให้รางวัลเว่ยป๋อควีนนะคะ แก่ในปีนั้นน่ะในปีนั้นที่มีละครซึ่งเป็นละครฮิตแล้วก็ได้รับการพูดถึงนะคะ เรามาดูคุณหยางจือกันก่อนค่ะเพื่อนๆ ก็คือในปี 2018 นะคะ แล้วก็คือรางวัลน่ะรางวัลคือมันเป็นรางวัลของละครในปี 2018 แล้วมารับรางวัลในปี 2019 นะคะ ของคุณหยางจือนะคะ ที่ได้รับเว่ยป๋อควีนเรื่องแรกก็คือมัทุรสหวานล้ำเนาะเพื่อนๆคงจำกันได้นะคะ อันนั้นเป็นเรื่องแรกแล้วพวกเราก็จะมีความรู้สึกแล้วว่ามันดีจริงๆ เรื่องนั้นละครเรื่องนั้นแล้วมันก็เป็น Talk of the Town จริงๆเนาะอ่ะหมดไปนะคะ ทีนี้นะคะมาดูเรื่องที่ 2 ที่คุณหยางจือได้นะคะ ก็คือเว่ยป๋อควีนนั่นก็คือ นายเย็นชากับยายปลาหมึกค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ทำให้แบบเป็น Talk of the Town เช่นเดียวกันในปีนั้น แล้วก็มีการโอ้โหพูดคุยกันบนเวยป๋อสุดๆเลยนะคะณจุดนี้ก็ทำให้คุณหยางจือได้รางวัลนี้ไปค่ะเพื่อนๆอ่ะทีนี้มาในปีนี้นะคะ ปีนี้ที่ได้รับรางวัลไปนะคะ เป็นผลงานของปี 2023 ค่ะ ก็เป็นห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ซีซั่นที่ 1 นะคะ ซึ่งทำให้มีการปฏิสัมพันธ์กันเยอะแยะเต็มไปหมดบนแพลตฟอร์มของเวยป๋อค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นคุณหยางจือก็เลยได้รางวัลนี้ไปนะคะ นี่ก็คือธรรมชาติของรางวัลว่าโอเคเขาตัดสินจากอะไรนะคะ ทีนี้สำหรับบางท่านที่ไม่ได้ติดตามแบบรางวัลแบบนี้ของทางเวยป๋อมาเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆมันมีอีกรางวัลหนึ่งนะ มันมีรางวัลแบบเวยป๋อ Goddess นะคะ ซึ่งเป็นแบบรางวัลแบบเวยป๋อแบบเทพธิดากับเวยป๋อของเทพบุตรนะคะ ซึ่ง ในปีนี้ก็ไม่มีแจกเนาะก็คือมันเหมือนกับว่าถ้ามันมีปีไหนซึ่งมันมีอะไรที่แบบเข้าตาเป็นพิเศษนะคะ มันก็จะมีรางวัลนี้ให้ ก็อย่างหวานขอยกตัวอย่างนะคะ ดาราที่เคยได้แบบเวยโป๋ Goddess ไปนะคะ ก็คือมีคุณเจ้าลี่อิงนะคะ แล้วก็มีคุณแบบเอาหูเกอร์อะไรเงี้ยก็เคยได้ไปนะคะ คือมันแล้วแต่ปีด้วยเนาะก็อย่างปีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีทั้งหมด 44 รางวัลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือมันอยู่ที่แบบธรรมชาติของรางวัลด้วย แล้วก็ ธรรมชาติของแบบ ยังมัน busy ยังไงอ่ะมัน busy บนแพลตฟอร์มเวยป๋อของเขาอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้ค่ะ พอเรามาดูคนอื่นๆบ้างนะคะ ก็คือเวยป๋อเขาก็จัดมาทุกๆปีจัดมานานแล้วด้วยนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะเราก็จะเห็นแบบอย่างเอาปีที่ผ่านมานะคะ ปีที่ผ่านมานู่นน่ะปี 2022 นะคะ ที่คุณหยางจือไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าแพ้นะคะจากคุณหลิวอี้เฟยเนาะเป็นแบบว่าเรื่องนั้นนะคะสามบุปผาลิขิตฝันนะคะ มีการพูดถึงเป็นอย่างมากบนแพลตฟอร์มเวยปอนะคะ ก็ทำให้นะคะ คุณหลิวอี้เฟยนะคะ ก็ได้รางวัลเป็นเวยปอ Queen ไปของปีนั้นนะคะ คุณหยางมี่ก็เคยได้รับแล้วนะคะ ก็คือถ้ามีละคร on air อย่างเรื่องเนี้ยไอ้สามชาติสามภพป่าท้อสิบลีนะคะ ก็คือได้รับความนิยมแบบสุดๆ Talk of the Town บนแพลตฟอร์มเวยปอเลยอันเนี้ยได้แน่นอนก็คือคุณหยางมี่ในปีนั้นนะคะ ก็ได้เวยปอ Queen ไปนะคะ แล้วก็คุณเจ้าลี่อิงเองเคยได้นะคะเวยป๋อ Queen นะคะตำแหน่งนี้ก็คือเรื่องของตำนานรักเหนือภพนะคะ ก็ได้ไปซึ่งโอ้โหเขาก็แบ่งแยกกันเป็นหลาย ๆ รางวัลนะคะ ทีนี้มาก็เว่ยป๋อ Queen มันเป็นรางวัลประเภทใดกันล่ะ ก็เป็นรางวัลที่มันต้องเป็นรางวัลที่มีละครดังนะคะ ที่มียอดเข้าชม แล้วก็ความนิยมนี่ก็คือในระดับหนึ่งที่มีการปฏิสัมพันธ์กัน แล้วก็แบบ queen queen ก็คือผู้หญิงก็ต้องเป็นนางเอกของเรื่องนั้นก็จะได้รับรางวัลนี้ไปนะคะ แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องราวของความนิยมค่ะ ซึ่งเขาก็แบ่งกันอย่างชัดเจนนะคะว่ามันเป็นเรื่องราวของความนิยม แต่ว่าไม่ได้รวมความว่าอะไรนะ มันก็ไม่ถึงระดับของรางวัลนักแสดงแบบทรงพลังนะคะ คือมันจะแบ่งกันอย่างค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าอย่างรางวัลนักแสดงทรงพลังนะคะ ก็ยอดเยี่ยมแห่งปีก็เป็นคุณเสี่ยวจ้านไปใช่ไหมคะ คือเว่ยป๋อเขาก็แบ่งโอ้โหซับย่อยสุดๆเลยนะคะ เราจะได้เห็นว่ามีดาราหลายๆท่านนะคะ ได้รับรางวัลกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ ความสำคัญของรางวัลนะคะ นักแสดงที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือคำว่าคุณภาพ แล้วก็ความแข็งแกร่ง แล้วก็ความคิดริเริ่มนะคะ ก็จะมีการแบ่งขึ้นมาอีกขั้นบันไดหนึ่ง แล้วก็มีคำว่าความเป็นเลิศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเว่ยป๋อควีนเนี่ยตัดสินจากการมุ่งเน้นของการเข้าชมละครค่ะ และผู้ที่จะได้รางวัลก็คือนางเอกของละครเรื่องนั้นนะคะ ทีนี้สำหรับคุณหยางจือนะคะ ในปีนี้ได้รับ 2 รางวัล อีกรางวัลหนึ่งก็คือนักแสดงทรงเสน่ห์แห่งปีนะคะ ของเว่ยป๋อไนท์ค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็คือเป็นรางวัลที่แบบดารานะคะ ดาราหญิงที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ก็คุณหยางจือปีนี้ได้ไป 2 รางวัลด้วยกันนะคะ ส่วนดารานำหญิงยอดเยี่ยมเห็นไหมคะ เขาแบ่งเป็นแบบแบ่งซับย่อยจริงๆอ่ะเห็นไหมขนาดดาราที่แบบทรงเสน่ห์เนาะคุณหยางจือได้ไปถูกไหมอันนั้นคือทรงเสน่ห์ <laughs> ทีนี้ก็มาแบ่งย่อยเป็นอีกนะคะ Best Actress เนาะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมคือคุณหมาลี่ได้ไป ก็เห็นว่ามูลค่าของแบบรางวัลน่ะ มันก็จะเป็นไปตามความหมายของธรรมชาติของรางวัลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลไปนะคะ อย่างคุณดิลบาของพวกเราค่ะ ก็ได้รับรางวัลนะคะ ในหมวดของนักแสดงคุณภาพแห่งปีค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ก็มีคุณดิลบาเนาะอยู่ในกลุ่มเป็นผู้หญิงคนเดียวเลย นอกนั้นก็มีคุณลีโออูนะคะ มีคุณจิงป๋อหลาน แล้วก็คุณไปจิ้งถิงค่ะ ขึ้นรับรางวัลนะคะ คือโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยดาราทั้ง 4 ท่านเนี่ยมีละครฮิตค่ะในปีที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าละครที่เขาแสดงนั้นนะคะ ก็คือมันจะใช้คำว่าอะไรดีก็คือไม่ได้ไม่คือถ้าเทียบกับเรื่องที่แบบห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์แล้วเนี่ยคือ ความนิยมอ่ะในการพูดถึงบนแพลตฟอร์มเวยป๋อน่ะมันน้อยกว่าค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขานั้นมีความสามารถในการแสดงละครซีรีส์แต่พวกเขานั้นนะคะก็คือมีแบบบล็อกบัสเตอร์ยอดนิยมที่มันยังแบบน้อยกว่านะคะ <laughs> น้อยกว่าเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วณจุดนี้ก็หวังว่าคงจะแบบเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียเนาะว่าเวลาเขาตัดสิน อย่างเงี้ยตัดสินรางวัลของเวยป๋อไนท์นะคะเขาดูจากอะไรนะคะ คือเพื่อนๆจะเห็นว่า 44 รางวัลนั้นก็มีโอ้โหซับย่อยมาเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของรางวัลเนี่ยพวกเราก็ คือดาราเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ จริงๆแล้วเพราะเขาเข้าใจในธรรมชาติของรางวัลที่เขาได้รับนะคะ ก็ไม่มีใครด้อยกว่าใครเลยค่ะ เพราะว่าคุณดิลบาได้รับรางวัลนักแสดงคุณภาพแห่งปีนะคะ ซึ่งก็มีไม่กี่คนที่ได้รับนะคะ ก็ณจุดนี้ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะคะของเหล่าบรรดานักแสดงนะคะ ผู้ที่ทำงานอย่างทุ่มเทนะคะ ให้กับพวกเราได้ดูผลงานทางละครกันนะคะ แล้วจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเวทีเลยนะคะ ซึ่งเป็นเวทีที่เขาเรียกว่าเป็นเวทีรางวัลที่แบบแกร่งกว่าเว่ยป๋ออีกเว่ยป๋อเนี่ยถ้าเกิดใครสามารถที่จะทำให้มีเขาเรียกว่าอะไรดีพลังของโซเชียลอ่ะเพื่อนๆ มีกลุ่มนะคะของโซเชียลที่แบบแรงๆเนี่ยก็สามารถจะทำให้เว่ยป๋อสะเทือนได้นะคะ แล้วมันก็จะมาในรูปแบบของรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะก็หวังว่านะคะเพื่อนๆหลายๆท่านก็คงจะเข้าใจแล้วเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามมาเยอะเลยนะคะ ก็คงจะได้รับคำตอบไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วเดี๋ยวเราก็รอชมผลงานนะคะ ของดาราที่เราชื่นชอบกันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ